กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในเบรกที่สามของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะในเรื่องของการปลดนะคะ อ่ะเอาง่ายๆก่อน นะคะ Workpoint สั่งปลดแล้วเนาะ Workpoint สั่งปลดนะคะขอขอภาพขึ้นก่อนแล้วกันเอาข่าวซีขึ้นก่อนแล้วกันนะลูกนะ Workpoint นะคะ Workpoint เนี่ยเขาสั่งปลดนะคะกันกันตถาวรออกจากการเป็นดาราศิลปินในสังกัดของค่าย Workpoint นะคะปลดฟ้าผ่าเลยหลังจากที่มีรายชื่อนะคะรายชื่อว่าไปพัวพันนะคะแล้วก็ขึ้นเลยว่าออกหมายจับนะคะเขาสั่งปลดนะคะฟ้าผ่าเลยทีนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ Workpoint จะเอาใครขึ้นมาเสียบแทนแต่พี่เต๋าก็เคยบอกแล้ว Workpoint เนี่ยพิธีกรเขาเยอะไม่ต้องไปห่วงเขาและพิธีกรเขามากความสามารถเยอะนะคะแล้วก็หวยก็ไปออกนะคะที่คนนี้อย่างแน่นอนนะคะน้องซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์นะคะได้ขึ้นเป็นพิธีกรรายการร้องข้ามกำแพงส่วนกันกันตถาวรก็ร้องข้ามกำแพงสูง <laughs> ร้องข้ามกำแพงสูงนะคะแทนกันกันตถาวรนะคะที่ถูกปลดออกไปเมื่อคืนนี้นะคะล่าสุดหนุ่มซีได้โพสต์ภาพตนเองที่กำลังทำหน้าที่พิธีกรร้องข้ามกำแพงให้ผู้สื่อข่าวได้ต่อสายถึงซีศิวัฒน์นะคะเพื่อสอบถามถึงการมารับหน้าที่แทนกันกันตถาวรนะคะก็เอาง่ายๆก็ดีใจด้วยดีใจด้วยนะคะเพราะซีเขาทำได้อยู่แล้วเพราะว่าพิธีกรรายการร้องข้ามกำแพงเนี่ยมันจะต้อง entertain ด้วยนะคะแล้วก็ต้องเก่งด้วยแล้วก็ต้องเขี่ยเก่งต้องเชียร์เก่งนะคะซีเนี่ยเหมาะสุดแล้ว ซีเหมาะสุดแล้วไม่มีคนอื่นเหมาะเท่าซีแล้วนะคะก็เลือกถูกแล้วค่ะไม่ผิดค่ะนะคะ แล้วก็นะคะ มาจับตาทิศทางละครนะคะของทางช่องวันใช่ไหม ซึ่งวันนี้นะคะช่วงบ่ายเขาจะแถลงข่าวนะคะ แหล่งข่าววงในรายงานว่าอาจจะนะคะอาจจะมีการสั่งปลดละครเรื่องนี้นะคะ อาจจะมีการสั่งปลดละครเรื่องนี้นะคะ อาจจะนะคะอาจจะมีการสั่งปลดละครเรื่องนี้เพราะนะคะเรตติ้งดีด้วยนะคะได้สองกว่านะคะแต่ว่าดันมีนะคะผู้ต้องหานั่นก็คือน้องมีนพิชญาและก็พี่แซมยุรนันท์นะคะอาจจะมีการสั่งปลดและจะลามไปถึงนะคะละครของพี่ชอตอีกหนึ่งเรื่องซึ่งมีพี่แซมยุรนันท์เล่นด้วยนะคะอาจจะมีการสั่งปลดพี่เต๋าใช้คำว่าอาจจะนะคะมีการสั่งปลดนะคะคุณต้องรอคำตอบช่วงบ่ายๆเนี่ยนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะทั้งสองคนนี้เนี่ยล่าสุดนะคะล่าสุดเมื่อคืนไม่ได้นอนนะคะเมื่อคืนไม่ได้นอนเพราะเขาสอบสวนจนถึงเช้าแล้วก็ตอนเช้าเขาให้กินกะเพราหมูกรอบนะลัน กะเพราหมูกรอบเป็นอาหารเช้านะคะแล้วก็สอบต่อนะคุณผู้ชมนะคะจนกว่าจะคลายว่าเงินส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนใครเป็นแม่ทีมบ้าง แล้วก็เตรียมตัวไว้เลยนะคะสถานีต่อไปนะคะพรีเซนเตอร์ อันนี้ไม่ได้พูดเอง อันนี้ข้อมูลจากนะคะ ทนายชื่อดังนะคะ ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกเลยว่าสถานีต่อไปคือพรีเซนเตอร์ เพราะถ้าพรีเซนเตอร์คนไหนขึ้นเวทีนี้ แล้วเชิญชวนให้คนมาสมัครนะคะ คนนั้นจะมีความผิดทางกฎหมายค่ะนะคะ สถานีต่อไปพรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์แล้วก็บรรดาแม่ข่ายต่างๆ ตอนนี้นะคะทางตำรวจกำลังรีดอยู่นะคะ รีดการให้ปากคำของเหล่าบรรดาเขาเรียกว่า ดาราแล้วก็บรรดาบอสต่างๆนะคะว่าแม่ข่ายมีใครบ้างนะคะทรัพย์สินอยู่ที่ไหนบ้าง ซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง กระจายไปตรงไหนบ้าง ใครที่รับไปบ้าง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะเพราะว่าเคสสุดท้ายเมื่อคืนเนี่ยกว่าจะมาถึงที่กองปราบเนี่ยเที่ยงคืนนะคะเที่ยงคืนตรงมาถึงที่กองปราบพร้อมรถเฟอร์รารี่รถเฟอร์รารี่สีแดงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นอนอย่างแน่นอนเขาก็จะเรียกสอบสลับสอบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะคลายหมด และสถานีต่อไปคือพรีเซนเตอร์นะคะใครจะโดนบ้างก็ไปเดากันเอาเองนะครับผู้ชมขานะคะว่าใครที่เป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันแล้วไปขึ้นเวทีแล้วมีคลิปยืนยันว่าให้สมัครให้มาทำกับตรงนี้ให้มาสมัครกันเยอะๆนู่นนี่นั่นก็จะโดนด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ไม่มีสปอนเซอร์เพราะว่าสปอนเซอร์เรามาเรียบร้อยแล้วแต่เรายังถ่าย วี ที อาร์ ไม่เสร็จนะคะมาหลายตัวเลยนะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวสุดท้ายช่วงหน้าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอังกฤษและก็วงวงการเพลงทั่วโลกนะคะหนึ่งในศิลปินวง One Direction เสียชีวิตด้วยการตกตึกนะคะอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ